ช่วงอายุ 1-2 เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ท่านอนคว่ำ ยกศีรษะตั้งขึ้น ได้ 45 องศา นาน 3 วินาที อุปกรณ์ กรุงกริ๋ง วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครอง และอสม. 1. จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนคว่ำ ข้อศอกงอ 2. เขย่าของเล่นตรงหน้าเด็ก เมื่อเด็กมองตาม ค่อยๆเคลื่อนของเล่นขึ้นด้านบน เพื่อให้เด็กเงยหน้า จนศีรษะยกขึ้น นับ 1 2 ค่อยๆเคลื่อนของเล่นลงมาอยู่ตรงหน้าเด็กเหมือนเดิม 3. เคลื่อนของเล่นให้สูงขึ้น จนเด็กยกศีรษะตามได้ ในแนว 45 องศา และนับ 1 2 3 พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ มองตามผ่านกึ่งกลางลำตัว อุปกรณ์ ลูกบอลผ้าสีแดง วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม. 1. จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย พ่อแม่ผู้ปกครอง ยื่นใบหน้าห่างจากหน้าเด็กประมาณ 20 เซนติเมตร กระตุ้นให้เด็กมองหน้า และเคลื่อนใบหน้าผ่านกึ่งกลางลำตัว เพื่อให้เด็กมองตาม 2. ถ้าเด็กไม่มอง ให้ประคองหน้าเด็ก ให้หันมองตาม หลังจากที่เด็กสามารถมองตามใบหน้าพ่อแม่ผู้ปกครองได้แล้ว ให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ถือของเล่นที่มีสีสดใส ห่างจากหน้าเด็กประมาณ 20 เซนติเมตร กระตุ้นให้เด็กมองที่ของเล่น และเคลื่อนของเล่นผ่านกึ่งกลางลำตัว เพื่อให้เด็กมองตาม 3. เมื่อเด็กมองตามได้ดีแล้ว ควรเพิ่มระยะห่างของใบหน้า หรือของเล่นจนถึงระยะ 30 เซนติเมตร พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะมองหน้าผู้พูดคุยได้นาน 5 วินาที วัตถุประสงค์ เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่ผู้ปกครอง วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม. 1. จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย หรืออุ้มเด็ก ให้หน้าพ่อแม่ผู้ปกครองห่างจากเด็กประมาณ 60 เซนติเมตร 2. สบตาและพูดคุย หรือทำท่าทางให้เด็กสนใจ เช่น ทำตาโต ขยับริมฝีปาก ยิ้ม หัวเราะ 3. หยิบของเล่นสีสดใส มาใกล้ๆหน้าพ่อแม่ผู้ปกครอง กระตุ้นให้เด็กมองของเล่น และมองหน้าพ่อแม่ผู้ปกครอง เมื่อเด็กมองแล้ว ให้นำของเล่นออก พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ทำเสียงในลำคอ เสียงอู หรืออา หรืออือ อย่างชัดเจน วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครอง และอสม. 1. จัดเด็กอยู่ในท่านอนหงาย หรืออุ้มเด็ก 2. พ่อแม่ผู้ปกครอง ยื่นหน้าเข้าไปหาเด็ก สบตาและพูดคุยให้เด็กสนใจ แล้วทำเสียงอู หรืออือ หรืออาในลำคอให้เด็กได้ยิน หยุดฟังเพื่อรอจังหวะให้เด็กส่งเสียงตาม 3. เมื่อเด็กออกเสียงได้ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองยื่นหน้าห่างจากเด็กเพิ่มขึ้น จนถึงประมาณ 60 เซนติเมตร พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ยิ้มตอบ หรือส่งเสียงตอบได้ เมื่อผู้ประเมินยิ้มและพูดคุยด้วย วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม.อุ้มเด็กอยู่ในท่านอนหงาย มองตาเด็กและสัมผัสเบาๆ พร้อมกับพูดคุยกับเด็ก เป็นคำพูดสั้นๆ ซ้ำๆ ช้าๆ เช่น ว่าไงจ๊ะ ตามด้วยชื่อลูก คนเก่ง ยิ้มซิ เด็กดี ชื่อลูก ลูกรัก แม่รักลูกนะ หยุดฟังเพื่อรอจังหวะให้เด็กยิ้ม หรือส่งเสียงตอบ